ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรกิตติคุณรุ่งเรือง รองอธิการบดีฝ่ายองครักษ์และพัฒนากายภาพ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒต้องสร้างมาตรการโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า มีระบบเรื่องของการคัดกรอง เราก็ติด กล้องในการที่จับวัดอุณหภูมิของ นิสิตบุคลากรตลอดจนผู้ใช้บริการภายในมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะคัดกรองเบื้องต้นก่อน ทุกท่านที่มาใช้บริการตลอดจนผู้ปกครองเด็กนิสิตระบบหน้าห้องเรียนเข้าภายในอาคาร และตลอดจนถึงนะในห้องเรียนเนี่ยเราก็มีติดระบบไว้ในการตรวจจับนะคัดกรองเรื่องของโควิด สิบเก้า ไว้ทุกอาคาร และนอกจากนั้นเรายังมีเจลแอลกอฮอล์ที่เอาไว้ให้เด็กใช้บริการไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหน้าห้องเรียน หรือทุกๆจุดที่เด็กเข้าไปใช้พื้นที่บริการภายในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเราเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ดูแลและนิสิตและบุคลากร รวมถึงผู้มาใช้บริการในมหาวิทยาลัยอย่างได้มาตรฐาน แล้วก็มีความปลอดภัยในที่สุด อันหนึ่งในเรื่องของการที่จะเร็วๆนี้เราจะมีงานพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเราก็ตระหนักอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะ ดูแลความมั่นคงปลอดภัย นะเรื่องของการป้องกันในเรื่องของ นะโควิด สิบเก้า วันซ้อมย่อยนะซ้อมใหญ่ แล้วก็วันรับจริง เราก็จะมีมาตรการในการที่ดูแลป้องกัน มันจะเกิดผลได้ มันต้องเกิดจากนิสิตบุคลากรเรานะร่วมมือร่วมใจ ตลอดจนผู้ใช้บริการต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันในการที่ช่วยกันดูแลและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามมาตรการที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรพล อารามรัศมีกุลนะครับ มาตรการต่างๆที่มหาวิทยาลัยได้เตรียมไว้นะครับ ก็เป็นมาตรการรวมที่เราต้องร่วมกันนะครับ ส่วนมาตรการที่เป็นส่วนบุคคล อันนี้สำคัญมากๆนะครับ อันแรกครับนี่ครับ หน้ากากอนามัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยแบบทางการแพทย์นะครับ เราต้องสวมใส่ โดยเฉพาะบริเวณที่มีคนนะครับ มีการชุมนุมของบุคคลเยอะๆ ที่นี่ก็ยังบังคับให้ต้องใส่หน้ากากอนามัย อีกอันหนึ่งคือการล้างมือนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือการล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับ อันนี้ก็สำคัญมาก ถ้าเรามีการสัมผัส มีการถูกเนื้อต้องตัวนะครับ หรือว่ามีการไอจามนะครับ เราก็ต้องมีการล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ตามสิ่งที่มีการกำหนดมาตรฐานนี้ไว้นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ก็คือการรับเชื้อหรือการแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยยังปฏิบัติกันอยู่นะครับ